บ้านห้วยทรายเนี่ยความสำเร็จมันมีหลากหลาย สิ่งแรกสังคมเขามีความกลมเกลียว มีความสามัคคีกันเชื่อมโยงกันทำให้เกิดการเรียนรู้และนำทุกอย่างเนี่ยให้ขับเคลื่อนไปได้นะครับ
อืมใช่
สุดท้ายมันก็จะสะท้อนกลับมาที่บุคคลในครอบครัว ตระหนักถึงเรื่องนี้ อันที่สองคือเรื่องของความภาคภูมิใจ ของผู้นำภาคสาธารณสุขมีความพริ้วมีทางเลือกที่หลากหลาย ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องสุขภาพ สู่ผู้นำในด้านความคิด เห็นประโยชน์ทำแล้วมีความสุข อันที่สามทำอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำวันสองวันเกิดความเข้าใจยอมรับของ คนในชุมชน มันจะค่อนข้างยั่งยืน เกิดเป็นวัฒนธรรมของชุมชน เช่น จัดงานเลี้ยงไม่ตั้งวงกินเหล้าไม่สูบบุหรี่งานออกกำลังกาย
พฤติกรรมเสื่อม
การกำจัดขยะ การปลูกผัก เป็นพวกนี้เป็นการสร้างวัฒนธรรมในชุมชน อันที่สี่ทุกอย่างที่ทำที่คิดผูกกับเรื่องของ อาชีพรายได้ของแต่ละหมู่บ้านรายได้แต่ละบุคคลสามอย่างที่เราพูดมาเนี่ยบางทีไปไม่ได้เลย
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีรายได้ แนะนำให้ทานอาหารแบบนั้นออกกำลังกายแบบนั้นลืมไปว่าค่ารถ จะไปเขายังไม่มีเลย วันนี้เขายังไม่รู้จะกินข้าวอะไรเลยไม่มี
ใช่ค่ะ
ไอ้นี้เป็นจุดอ่อนหรือจุดตายเลยเนี่ยนะสี่อย่างเนี่ยพอมันผูกกันได้ตัว ที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ มันต้องเกิดจากกระบวนการในการเรียนรู้และสื่อสาร
อืม
ทั้งเจ้าหน้าที่เราและ ประชาชนในพื้นที่ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นด้วย
ใช่
ความรู้เยอะสื่อสารไม่เข้าใจนะสื่อสารไม่รู้เรื่อง สื่อสารไม่ถึงก็ไม่เกิดประสิทธิภาพ มาที่ประกวดคือการกระตุ้นให้มีการเรียนรู้
อืมใช่
มีนวัตกรรม มีการสื่อสารถูกไหมฮะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมและอาชีพด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนกับวงจรที่หมุนกลับไปลายซ้ำแล้วซ้ำเล่ากว้างขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
คนที่ได้ยินได้รู้ได้เข้าใจมันจะมากขึ้นไปเรื่อยๆ วงจรนี้มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คนจะเข้ามาร่วมในวงจรนี้มาก ผมจึงอยากให้ระบบการเรียนรู้ลักษณะนี้เกิดขึ้นกับทุกหมู่บ้านหรือทุกตำบล นี่คือความสำเร็จของการนำ องค์ความรู้ในเรื่องของระบบสุขภาพสู่ประชาชนอย่างแท้จริง ทั้งในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันรักษาและก็ฟื้นฟูเกิดขึ้นแล้วที่บ้านห้วยทราย พวกเราทุกคนนะพร้อมที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้ มากมายหลากหลายไปเรื่อยๆครับ สุดยอดครับ